バディファイト100ヒーローワールドだけが入ってるパックが新登場。正義のヒーローと闇のヒーローが大激突。強えのはどっちだ。ダブルヒーロー対戦好評発売中。ブシロード。
バディファイト100、100機ども全て食らえ、食らい尽くせ。闇ゲド、お前の上を満たすがいいぜ。さあ食らってやる。白雷の王発売中。ブシロード。
มอนสเตอร์ผู้ชั่วร้ายยามิเกโดได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้ว การจะผนึกมันจำเป็นต้องใช้พลังของราชันเขาทั้ง8ตน
พวกเราจะหาจนเจอเอง ไม่ว่าราชันเขาทั้ง8จะซ่อนอยู่ที่ไหน
บัดดี้ไฟ
ดูการ์ตูนฟรี 24 ชั่วโมงได้ที่ animei.com
จะไปถึงสนามกีฬาได้ภายในเวลากี่นาที
อ๋อ บัดดี้โพลิสนี่นา
อ๋อจริงด้วยกำลังตรงไปแผนกมอต้นละ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกาโอ
ฉันไม่รู้หรอกก็โดนพักงานอยู่นี่นะ
แล้วจะไม่ไปดูหน่อยเหรอ
อ๋อ อืม
อ้าวเงียบๆกันหน่อยนี่ยังอยู่ในคาบเรียนอยู่นะ
ฉันเข้าใจสถานการณ์และบองจู
ขอบคุณมากนะครับ
บัดดี้ไฟท์100
君がつまずいた視点から空を見上げれば続いてくネクステージ100%満タン情熱折れない気持ちでラチャージャンドロー前人未到場所を目指して進めポケットの中には未来君のカードで道を開けいつだってそう一人じゃない限界のその先へ君のカードが導いてく夢のあり
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตาม animei.com ของเรานะฮะ บัดดี้ไฟท์100 เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ริวเอนจิทาสุคุ ไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะเนี่ย ว่าโซเฟียจะเกี่ยวข้องกับยามิเกโดด้วยนะ
โซเฟียก็คือเดชิโด เรื่องนี้ผมเห็นมากับตา
ก็แปลว่าโซเฟียเป็นวายร้ายงั้นสิ ตอนที่แม่นั่นเคยใช้คือตัวนั้นนะ
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะ
พอจะทราบไหมครับว่าตอนนี้โซเฟียอยู่ที่ไหน
ถ้าพวกเรื่องส่วนตัวน่ะฉันไม่รู้หรอก
ครับทาสุคุพูดครับ ทางนี้ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยครับ ครับ ทีมที่ไปถามตามละแวกใกล้เคียงก็ยังไม่ได้ข้อมูลเลยครับ ยังไงเราจะยึดแท็บเล็ตเอาไว้ก่อนเถอะนะครับ ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
เชิญเลยไม่ว่าอยู่แล้ว
แล้วไม่ไปเจอกาโอคุงหน่อยเหรอ
ยังไงก็ต้องเจอตอนประชุมอยู่แล้วนะ
ยายโซเฟียกับทำเสียเรื่องแล้วไง เดี๋ยวต้องให้ท่านอิคาสุจิลงโทษแม่นั่นให้สาสมไปเลย
แล้วเธอคิดว่าตัวเองจะไม่โดนหรือยังไงอะฮะ
พวกบัดดี้โพลิสยังอยู่แถวนี้นะถ้าโดนเจอตัวเข้าแล้วก็มีหวังงานเข้าแน่
แต่ทางนี้มีเรื่องที่งานเข้ากว่านะ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
ดูดีๆสิ
กำลังจะสร้างการ์ดใหม่ขึ้นมางั้นเหรอ
ตอนไม้ตายนอกรีดกับดักระเบิดอสุนิบาตเทวะ
วันนี้กาโอคุงมีเรียนเสริมสินะ
ไม่ละวันนี้คุณครูเขาไม่ว่างนะ หรือว่าจะไปซ้อมไอคิจูจุนสึหน่อยแล้วเจอกันนะ
พวกเราก็กลับบ้านกันเถอะ ซ้อมไอคิจูจุดสึเหรอ เห็นเมื่อก่อนว่างเมื่อไหร่ไปต้องเล่นบัดดี้ไฟท์นี่นา
นี่ได้สังเกตบ้างมาช่วงนี้กาโอคุงขนาดในชั้นเรียนยังใช้แต่ deck Hero World เลย
จะว่าไปที่สู้กับฟูจิมิยะคาซาเนะคราวก่อนก็เป็น deck ฮีโร่นี่
ได้ยินว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ากาโอคุงเขาใช้ deck Dragon World ไม่ได้แล้วด้วย
I be back
ฮะ
ท่านโนบรุกลับมาจากอเมริกาแล้วนะ
ฮะ
จะไม่มาต้อนรับหน่อยหรือไง นี่ฉันเองโคโดโนบุรุ
รู้อยู่แล้วนะว่าใคร
แต่ I will be back เนี่ยเขาเอาไว้พูดตอนจะลากันนะ
ไอเรื่องนั้นไม่ต้องไปสนหรอกนะ ว่าแต่เจ้ากาโอล่ะหมอนั่นไปอยู่ไหนแล้ว
อ๋อ
หาใช้ deck ดราก้อนเวิลด์ไม่ได้แล้วกาโอนะนะ ไอ้เคยชะมัดยา
แค่อาจจะนะอาจจะ
โนโบรุคุงเรื่องที่กาโอเขาแพ้มานั่น
ฉันได้ยินแล้วล่ะทุกคนที่เล่นบัดดี้ไฟท์เขาก็รู้กันหมดนั่นแหละก็เจ้ากาโอน่ะ ชนะด้วยดวงมาตลอดนี่ ก็แค่ดวงหมดเท่านั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรสักหน่อยไม่เห็นจะต้องสนใจกันเลย
นี่หรือว่าโนโบรุคุงจะกลับมาญี่ปุ่นเพราะเป็นห่วงกาโอคุงเขาอะ
หาจะเป็นแบบนั้นได้ไงอะแค่ช่วงปิดเทอมที่อเมริกามันนานไปหน่อยก็เลยกลับมาเที่ยวแก้เบื่อเท่านั้นแหละ รู้แล้ว ไหนๆกลับมาทั้งทีขอไปดูหน้าเหยๆของเจ้ากาโอนั้นให้ชุ่มปอดไปเลยแล้วกันนะ
เรายังไม่ทราบแหล่งกบดานของเดชิโด หรือในชื่อจริงก็คือโซเฟียซาฮารอฟ แต่ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะกำลังออกตามหาราชันเขา ทุกคนระวังตัวกันเอาไว้ด้วยนะ ราชันเขาที่รู้ตัวแน่นอนแล้วตอนนี้ มีราชันอสูรหนึ่งเขาจิอุน ราชันปีศาจสองเขาแอสโมได
นอนอยู่ตรงโน้นน่ะ
ราชันปฐพี8เขาเขาดอน และก็มี คนที่ผมเจอที่โจนาโกย่าราชันพายุ6เขา Variable Court ตอนนี้กำลังสอบสวนเพิ่มเติม
ยังเหลืออีก4คนเหรอโย่
ไม่ละเหลือ3คน
สัญลักษณ์ของราชันเขาอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าข้ากลายเป็น monster ที่คู่ควรได้เมื่อไหร่ ประกายแสงของมันจะต้องกลับมาแน่ อุ้ยส่องแสงแล้ว ฮะ
นี่ก็คือวิชานินจาไฟฉายสาดส่องยังไงล่ะรุ่น
อย่าเล่นอะไรงี่เง่าแบบนี้สิ
ขออภัยด้วย
การ์ดใบใหม่ถือกำเนิดแล้วล่ะ
ห้ามแตะมันนะ นี่มันการ์ดของฉัน ฉันจะให้การ์ดนี่ ได้กินเหยื่อที่คู่ควรเอง จะให้กินเดี๋ยวนี้ละ
ท่านอิคาสุจิ
ท่าทางจะยังควบคุมพลังของยามิเกโดไม่ได้สินะ
มิคาโดะกาโอยังไงล่ะ ฉันจะสู้กับมันอีกครั้ง แล้วกินราชันมังกรห้าเขาให้ได้
แบบนั้นไปสู้ไม่ไหวหรอก
งั้นเดี๋ยวฉันกินแกแทนก็ได้
คงต้องรีบลงมือแล้วนะ
ว่าไงนะมีคนท้าสู้กับกาโองั้นเหรอ
ดีจ้าดอกไม้งามแห่งวงการบัดดี้ไฟท์นานานะพารุโกะจ้า วันนี้ที่ Hobby Shop Castle แห่งนี้ มิคาโดกาโอได้รับการท้าทายจากนักสู้ปริศนาที่ใช้ชื่อว่าไทเกอร์ ช่างน่าสนใจจริงๆค่ะ โอ้โอนักสู้กาโอมาถึงแล้วค่ะ
ฉันมาแล้ว แล้วนายล่ะอยู่ไหนไทเกอร์
อยู่นี่ไง
ทำไมถึงได้ใส่หน้ากากแมวเนี่ย
ดูยังไงนี่ก็เสือชัดๆนะ
จะเสือหรือแมวก็ช่างเถอะนะ ฉันจะใช้ deck ฮีโร่อัดให้เละไปเลย
รอเดี๋ยวก่อนสินั่นมัน deck อะไรไม่ทราบอ่ะ ฉันอยากให้นี่เป็นศึกระหว่างมังกรนะ
ไหนนายบอกว่าเป็นเสือไง
ตกลงเป็นมังกรเหรอ
หมายถึง deck ตั้งหาก
แล้วทำไมเป็นหน้ากากเสือล่ะ
เพราะมีคำว่าเสืออยู่ในชื่อไงล่ะ
อะไรกัน fighter ปริศนาก็คือนักสู้โคโดโนโบรุนั่นเองค่ะ
ข้าก็มาด้วยนะ
โนโบรุ ไม่ได้เจอตั้งนานนะนายสบายดีนะแล้วกลับมาทำไมเนี่ย
ก็กลับมาเพื่อจะปราบนายไงเล่า
ไง
นี่ท่านี้
ฉันจัดการต่อเอง
ทำอะไรของนายเนี่ยโนโบรุ
ถ้านายชนะฉันจะคืน deck นั่นให้ แต่ต้องใช้ deck ดราก้อนเวิลด์นะ
อ๋อ
กาโอ
เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะลองดู
รีบๆลูมิไนซ์ออกมาได้แล้วนายเฮยกาโอ
อิคาสุจิ
โซเฟียซาฮารอฟ เป้าหมายคือกาโอคุงอย่างนั้นเหรอ
มิคาโดกาโอมาสู้กับท่านอาคาซึจิเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นก็ยอมเป็นเหยื่อของยามิเกโดเหมือนเทนบุซะนะ
คนที่ชนะกาโอได้น่ะเหรอ
เขตแดนความมืดทำงาน
โอ้อีกแล้วเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ทำไมต้องโผล่มาตอนนี้ด้วยเนี่ย
ที่นี่มัน
เขตแดนความมืดนะสิ ถ้าไม่เอาชนะเจ้าอิคาซึจิอะไรนั่นก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ที่ใดมีบัดดี้ไฟที่นั่นมีนานานะฮารุโกะวาร์ปสำเร็จ วันนี้เป็นการถ่ายทอดสดเฉพาะกิจจากภายในเขตแดนความมืดค่ะ
รีบๆสู้กันได้แล้ว
กาโอจังไหวแน่นะ
Game end. Winner, Ikazuchi.
ปู่ครับ
กาโอนี่เจ้า
ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่สู้อย่างนั้นเหรอคนกระจอกแบบกะ ฉันจะกินไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก
เดี๋ยวก่อนสิ ชนะคนกระจอกได้แล้วมันสนุกตรงไหนโคโดโนบุรุคนนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองไม่ยอมให้นาย กินกาโอได้หรอกหน้า
อะไรกันนักสู้โคโดโนบุรุเป็นฝ่ายขอท้านักสู้อิคาซึจิด้วยตัวเองค่ะ
เอาละทีนี้จะเอายังไงต่อ
นั่นใครไม่ทราบ
พอดีแวะเที่ยวมากไปหน่อยก็เลยมาไม่ทันเวลารวมพล
ร้อยอสูร
ชื่อของข้าคือกราโทสจตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกคนที่หนึ่งกราโทส
ある夏、僕たちは岡田と冒険に出かけた。
岡田さんな。
そしてたどり着いた森の奥で不思議な体験をしたんだ。スターガーディアンジャックナイフ。
トールクロスライズ。
バリアブルコードで
見事だ。お前たちの力になろう。
光った。岡田眩しいよ。
しょうがないだろう。ギャラクシーバースト、みんなで。
การต่อสู้กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
ไปแล้วเข้าสกิคังเงะเบียคุยะ
นิ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วรุ่น
ไม่ให้นอนพักกันเลยเหรอเนี่ย
กาโอกับโนบุรุงานเข้าแล้วเหรอโย
ทาสุคุคุงตอนนี้เธอไม่มีทางบัดดี้แล้วก็ของแกเจ็ตนะ
แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ต้องไปให้ได้ครับ
เหล่าร้อยอสูรที่โหยหวนในความมืดจงออกอาละวาดแล้วกลืนกินโลกดาร์คลูมิไนส์ร้อยอสุริบาททมิน
ที่แผ่นหลังของฉันมีปีกติดอยู่ จงไปบินสู่ฟากฟ้าลูมิไนส์ วิงไนท์
บัดดี้ไฟ
Raise the flag ขบวนร้อยอสูร
ดราก้อนเวิลด์
นักสู้อิคาซึจิเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เริ่มด้วยคอจอมอารวาส จิโซเมกุโมะไปช่องกลางสเตนเจอร์ดิเลมมาช่องซ้ายติดตั้งยามิเกโดผู้หิวโหย
พอเถอะนะโนโบรุ หมอนั่นมันตัวอันตรายนะ
กาโอ
จิโซเมะกุโมะกินมันเข้าไปซะ
ใครจะไปยอมได้ดราก้อนดินพาดา เลยบอกว่าจะกินฉันไม่ใช่เหรอ
ก็เออสิทันเดอร์ไมล์ของสเตรนเจอร์ดีเลมมาทำงานได้
ว่าไงนะ
ฉันเกลียดทุกคนที่ตอบคำถามได้ทันเดอร์ไมล์
The move ends.
ไอ้นี่มัน skill Thunder Mine ค่ะ
skill ของ Stranger Dilemma สินะ
ทันเดอร์ไมล์ที่ทำงานเมื่ออีกฝ่ายร่ายเวทมนต์
ยังไหวหรือเปล่าไทเกอร์บอย
แค่นี้ยังกระจอกนะ
ให้ฉันสู้แทนฉันนะฉันไม่อยากให้ใครต้องมารับเคราะห์เพราะฉันอีกแล้วล่ะ
หา นี่นายเข้าใจผิดอะไรอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
ถ้าฉันชนะหมอนี่ได้ก็แปลว่าฉันน่ะแข็งแกร่งกว่านายอีกใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นฉันจะคว้าชัยชนะมาและพาทุกคนออกมาจากที่นี่เอง Draw Charge and Draw Buddy Call ไปช่องขวา อัศวินมังกรเอลกิโฮเต้
พร้อมตะลุยทุกสมรภูมิ
Call ไปช่องซ้ายอัศวินมังกรเรดบารอน
โยโฮ
สวมใส่พาฉันขึ้นสู่ฟากฟ้าซะสิมังกรกราบไฮเปอเรียน
มาแล้วนักสู้โนบุรุรวมร่างกับ monster ตัวเองเป็นแนวโจมตี3ใบซ้อนเลยค่ะ
เรดบารอนโจมตีใส่ดีเลมา
โนโบรุ
การช่วยนายน่ะมันเป็นแค่ของแถมเท่านั้นล่ะ
สถิติใหม่ของการโจมตี
ดาบนี้เพื่อเกียรติยศ
ไม่อยากให้คนอื่นต้องรับเคราะห์ อย่ามาทำตัวเป็นพ่อพระหน่อยเลยเจ้าเบือกนี่
The move end.
โอ้โห เจ้าหนุ่มคนนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เหมาะจะเอามาเป็นหุ่นเชิดให้ท่านยามิเกโดใช้นั่นนี่
ร่ายวิถีมารร้อยอสูรเฮียกิโทคิถ้ามีพลังชีวิตไม่เกิน6ใบได้จั่วการ์ด2ใบ
ไม่ได้การแล้วมันเพิ่มการ์ดบนมืออีกแล้ว แปลว่าจงใจรับการโจมตีเพื่อจะใช้การ์ดใบนั้นสินะ แต่ว่าถ้าไม่มีร้อยอสูรในสนามก็จะใช้การ์ดไม่ได้นี่นะอ๋อ เวทมนต์ติดตั้งนั่นนับเป็นร้อยอสูรด้วยงั้น
มอนสเตอร์ร้อยอสูรลงสนามมาอย่างต่อเนื่อง ด้วย skill ของไซออนดิเลมาที่แพ้ไปเมื่อสักครู่ฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
สวมใส่ ขากรรไกรแห่งเกโดที่จะปกคลุมร่างชิ้นส่วนของอสูรคลั่งแห่งเทพไทย ลงเล็บสายฟ้านารุคามิ กินมันเข้าไปซะเจ้าพวกร้อยอสูร
มูริสบารอนมาช่องกลาง
ไม่ให้ผ่านไปได้หรอก
ดาบมารจุติ
อิเลเซอร์เบลด
นักสู้โนบุรุโดนไป3 damage
จงตายเพื่อฉันคนนี้ซะ
เมื่อ monster ฝ่ายตัวเองตาย critical ของนารุคามิจะเพิ่มขึ้น
พวกปลาซิลหายไปซะ
ได้โลกแห่งมังกรเขียว
ป้องกันได้แถมฟื้นฟูพลังชีวิต
ท่านอิคาซึจิจะใจร้อนเกินไปแล้ว
ถ้าเป็นปกติก็คงไม่ได้บุกแบบนี้หรอก นี่ถ้าแพ้ขึ้นมาจะทำยังไงกันเนี่ย จะจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วนะขอไปช่องซ้ายอัศวินมังกรวลาดแดร็กคูล่า
เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งจะทำให้ลืมเลือนเรื่องราวแต่ว่ายังมีหนุ่มคนหนึ่งที่หาญกล้าสู้กับเวลา
วลาดแดรคูล่าจะมี critical เพิ่มขึ้นตามจำนวนอัศวินมังกรใน drop zone
มีอัศวินมังกรใน drop zone 6 ใบเท่ากับมี6 critical เลย
อิคาซึจิเหลือพลังชีวิต6หน่วย
ถ้าโจมตีสำเร็จก็จะชนะเลย
ฉันไม่มีวันยอมรับเด็ดขาด กาโอไม่มีวันอ่อนแอกว่าเจ้าคนพิลึกพรรณนั้นแน่แน่ เพราะงั้นถ้าฉันชนะนายได้ กาโอจะกลับมาเป็นคนเดิม กลับมาเป็นมิคาโดะกาโอคู่แข่งฟ้าประทานของฉัน
โนโบรุ
บรัดดี้ชาร์จทำงานอัศวินมังกรบลัดแดร็กคูล่าโจมตีใส่ fighter
ลองรับการโจมตีของข้าดูหน่อยเป็นไร
ร่ายเกโดชิลโล่แห่งปีศาจร้ายกินการโจมตีนั่นเข้าไปด้วยเลย
นักสู้โนบุรุเป็นฝ่ายโดน1 damage แทนค่ะ ป้องกันการโจมตีแถมยังทำ damage ได้อีกช่างเป็นโล่ที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆเลยล่ะค่ะ
ยังหรอกนะ
อ๋อ ไฮโปเรียน
ดาบนี้เพื่อเกียรติยศ
The move end.
จะปิดเกมใน turn หน้านี่แหละ
คงไม่มี turn หน้าแล้วล่ะ
ฉันจะกินมัน ฉันจะกินมัน ฉันจะกินมัน
เอ๊ะนักสู้อิคาสุจิดูแปลกๆไปนะคะ
ฉันจะกินมัน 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 ปีศาจร้ายผู้โหยหาการทำลายล้างจงกลืนกินร้อยอสูรแล้วปรากฏกายวิญญาณร้ายยามิเกโด
มาแล้วค่ะวิญญาณร้ายยามิเกโด buddy call มาที่ช่องขวาแล้วค่ะ
ยามิเกโด
ไรโลกแห่งมังกรเขียว
ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยโล่แห่งมังกรเขียว
ไม่ได้นะโนบุรุเจ้านั่นนะ
Thunder Mine ของยามิเกโดทำงาน
นักสู้โนบุรุถึงจะป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้แต่ก็ยังเสีย damage เพราะ Thunder Mine ของยามิเกโดอยู่ดีล่ะค่ะ
ก็ยังดีกว่าโดนเต็มๆเลยนะ
ก็ฉันบอกว่าจะกินแกยังไงเล่า
ยามิเกโดโจมตีอีกครั้งค่ะ
มาให้กินซะ กรงเล็บสายฟ้านารุคามิ
ยังไหวอยู่นะ เอาล่ะโคอาซึมะที่ฝึกมาจากอเมริกาหน่อยเถอะ
ยังไม่จบ พลังแห่งความชั่วร้ายที่ถูกเรียกว่าเกโด พลังทั้งหมดนั่นคือของของฉัน Final Phase ร่าย
Final Phase อย่างนั้นเหรอ
หมอนั่นมีการไม่ตายด้วยเหรอ
จงแสดงพลังให้พวกมันเห็น ไม้ตายนอกรีด กับดัก ระเบิดอสุนิบาตเทวะ
น่าเสียดาย
ข้าลาละ
monster กับ item ทั้งหมดถูกทำลายแล้วนะคะ ซึ่งส่งพลังอะไรแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ แถมยังทำ damage ได้ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วย
เฮ้ย
โนโบรุ
ก็ไม่แปลกหรอก ถ้าเอาพลังมหาศาลของยามิเกโดรวมไว้ในร่างก็ต้องทรมานแบบนี้แหละ ไม่สิต้องบอกว่าเก่งมากที่ยังครองสติเอาไว้ได้
นี่คงจะถึงขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์แล้วสินะ
เขตแดนความมืดก็ทนได้แค่นี้เหมือนกัน
นี่ออกมาได้แล้วเหรอ
ห้ามขยับนะรองประธานสภา ไม่สิ โซเฟียซาฮารอฟ
ตอนนี้เธอกับอิคาซึจิถูกออกหมายจับแล้วนะ มากับพวกเราแต่โดยดีเถอะโย่
พลังของฉันตอนนี้น่ะยังพอใช้หยุดวิชาวะประหลาดประหลาดของเธอได้อยู่นะ ให้ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
นั่นใครอะ
ถ้าพ่ายแพ้ก็ต้องสูญเสียทุกสิ่ง นี่แหละคือการต่อสู้
นะนี่นายเป็นใครเนี่ย
คนแพ้นะเงียบปากไปเลย
ไทเกอร์บอยหน่อยโอย
ขอรับตัวเจ้าพวกนี้ไปแล้วนะ
ว่าไงมา
นั่นก็เพราะว่าพวกมันแพ้ไงล่ะ แล้วอีกอย่าง ถึงจะเป็นระดับราชันเขาแต่พลังที่มีหายไปครึ่งหนึ่งแบบนี้คงไม่มีทางหยุดข้าได้หรอก อยากจะลองดูไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นทุกท่านจงโชคดีมีชัย
อะไรกันนักสู้อิคาซึจินักสู้โนบุรุมอนสเตอร์ปริศนาแล้วก็รองประธานโซเฟียหายวับไปกับตาเลยล่ะค่ะ
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่
มาช้าไปสินะ กาโอคุง
โนโบรุ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้
กาโอ
โนโบรุ
突如この世界に百鬼と呼ばれるモンスターが侵入してきた。バディと共にとてつもない脅威に立ち向かえ。フューチャーカードバディファイト100絶賛放送中。
バディファイト100、ジャックとの絆で手に入れた新しい力。
食わせてやるよ、百鬼の脅威。このイカズチ様がな。
ルミナイズドラゴニックスター
百戦錬磨
好評発売中。
ブシロード。
Come on, 100 everybody fight fight 元気100倍の倍ではいはい君と100 buddy buddy fight fight 勇気100倍の倍で Let's go。とっておきの今日にしたくてきっと僕らは出会った。 Come on 100 everybody fight fight 大好き100倍の倍ではい
喧嘩しちゃってる時だってちゃんと心は仲良し。ごめんハンドレットやなくきバイバイ。笑顔ハンドレットおいでおいでバンバン。希望が鈴なり背伸びの青空まっすぐ未来へ。明日はいずかに。 Open the black Milky Way つながる世界中待ってた超超急展開。ラッキーなだけじゃダメだって本気の運命。この手で掴むよ。飛び出せ世界中弾けて超超急接近。可能性が100倍広がる奇跡。一緒に見るんだ。君こそが最強のバディ。
ดราก้อนคิดริกกี้คือราชันเขาอย่างนั้นเหรอ ริกกี้ถูกชิกามิเนะมุคุระลักพาตัวไปเพราะต้องการสัญลักษณ์ของราชันเขาฉันกับกาโอเลยรีบตามไปและพบว่าตอนต่อไปปะทะเดือดฮีโร่ปะทะ dark hero นายเอกก็บัดดี้ไฟ
タスク先生のバディポリス講座。今回は下道奥義将来暴れ神立ちについて解説するよ。
はい。
爆雷の力で敵を破壊し尽くす100機の必殺技カード。ドロップゾーンの爆雷の数だけ相手のカードを破壊し、その破壊した枚数分だけさらに相手にダメージを与えるよ。
やりすぎだぜ。
爆雷モンスターをたくさんデッキに入れて必殺技で勝負を決めよう。
あー腹減った。たこ焼き食わせろ。